สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคมนะครับ วันนี้พามาชมฝรั่งกิมจูบนคันนานะครับ วันนี้มาห่อฝรั่งกัน ฝรั่งปลูกฝรั่งริมนาก็ดีไปอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาเลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาฉีดยาก็ละอองยาก็จะปลิวมาหาเราได้ แมลงกับโรคก็จะไม่ค่อยมี จะใช้ยาก็ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆ ส่วนปุ๋ยเราก็แทบจะไม่ได้ใส่เลย เพราะว่าปุ๋ยที่เขาใส่ในน้ำก็จะไหลมากับน้ำ แล้วก็ใช้น้ำในคูที่มีปุ๋ยอยู่แล้วตักรดฝรั่งแล้วก็เจริญเติบโตงอกงามดีด้วย ได้ผลผลิตดี ตัวนี้ก็เบาๆนะครับห่อไว้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ลูกได้ ใครมีคันนากว้างๆ เอาไปเป็นไอเดียได้นะครับ ถ้าไม่รู้จะทำอะไร นี่ครับ ปลูกฝรั่งคันนาปลอดภัยด้วยกับเราเองแล้วก็ปลอดภัยกับผู้กินด้วย เพราะเราไม่ได้ใช้ยาฉีดโดยตรงอาศัยละอองยากับปุ๋ยที่เขาหว่านลงนาแล้วก็ฉีด ใช้โดรนฉีดปลิวมากับอากาศ ทำให้แมลงกับโรคก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวนเล็กๆ บูมการ์เด้นนะครับ ขอบคุณครับ